เดี๋ยวไปแวะกินกาแฟร้านเดิมครับเดี๋ยว โอเคครับไปกินกันครับผม มาครับมากินกาแฟน้ำกันครับมื้อนี้ เนี่ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ร้านน้อง คาเฟ่ นะพี่น้องติดใจครับเลยมาอีกทีนึงครับผม นี่ครับนี่ ใส่ต่อไฟฟ้าแล้วก็ แก้ว เขาเรียกว่าอะไรนะแก้วอะไรนะ
ไหนคะ อันนี้มอคค่าพอตต้มมาต้มกาแฟ
ม็อก
มอคค่าพอต
มอกเคอร์ มอกเคอร์พอต มอกเคอร์พอต เอ่อครับ บ่จะเป็นตรงนี้เครื่องชงกาแฟดอกครับนี่ก็ได้ครับผม แซ่บเพื่อนครับ อ่ามาครับมาพี่น้อง โอเคครับ มีหมอลำนะครับมื้อนี้ครับนี่ กาแฟมื้อนี้มีหมอลำครับเบิ่งหมอลำพร้อม
เรียนมา
เดี๋ยวพาเบิ่งหมอลำครับ
ราคาเขา
มีหมอลำด้วยนี่ครับมีหมอลำน้ำครับ หมอลำกำลังตั้งหัน บัตรละสองร้อยยังต่ำครับ โอเคครับผม นะครับกินกาแฟครับ น้องคอฟฟี่เหมือนเดิมครับ คุณยายเราก็ขายดอกไม้ต้นไม้ มะขามดอง นะเดี๋ยวมากินกันครับผม กาแฟครับ เบื้องบ่อรับตั้งห้านนะพ่อครับนี่ บ่อรับตั้งห้าน <laughs> บ้านปากดงครับ อ่า โอเคครับผม ไปครับ ได้แล้วกาแฟครับสวัสดีครับ ผ่านห้านหมอลำครับ <laughs>
ไปทางไหนล่ะเรา
ผ่านห้านหมอลำครับสวัสดี โอเคครับผม บ้านปากดงครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผม หมอลำตั้งห้านครับเมื่อกี้เนี่ย